วันนี้เรามาคุยข้อมูลเจาะลึกเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในบ้านเราปี 2025 กันหน่อยนะคะ ทั้งข้อดี ข้อสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ครับ น่าสนใจเลยครับ
ๆ เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันดู ว่าตอนนี้เนี่ยรถ EV มันน่าใช้จริงไหม แล้วมีอะไรที่เราต้องคิดต้องชั่งน้ำหนักบ้าง ทั้งเรื่องเงินเงินทองทอง ความสะดวกสบาย หรือปัญหาจุกจิกที่อาจจะเจอ
ครับผม
เอาล่ะค่ะ เปิดมาเรื่องแรกเนี่ยน่าสนใจมากเลย คือปฏิกิริยาต่อรถ EV นี่มันแรงสุดขั้วจริง ๆ นะคะ
ครับ เห็นได้ชัดเลย
มีทั้งฝั่งที่แบบเชียร์สุดๆ กับอีกฝั่งที่เหมือนจะเกลียดไปเลย ถึงขั้นมีคนเล่าว่าเจอคอมเมนต์แช่งให้รถไฟไหม้ บ้านไฟไหม้ก็มี แค่เพราะเขาใช้ EV แล้วติดโซลาร์เซลล์ มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห แรงนะครับ แต่ก็มีมุมมองจากผู้ใช้อีกท่านที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าคนที่อาจจะยังแอนตี้ EV อยู่เนี่ย อาจจะไม่รู้ว่าผู้ใช้ EV ส่วนใหญ่เกือบ 90%เลยนะ
ค่ะ
เคยขับรถน้ำมันมาก่อนทั้งนั้น
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือเขารู้ข้อดีข้อเสียรถน้ำมันดีอยู่แล้ว การที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ EV เนี่ย แสดงว่ามันผ่านการคิดการเปรียบเทียบมาแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ คือมีข้อมูลในมือแล้ว
ในขณะที่คนที่แบบแสดงความเห็นแรงๆ บางทีอาจจะยังไม่เคยลองใช้จริงจังด้วยซ้ำไป
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจประเด็นนี้เลย ทีนี้มาดูเรื่องที่คนสนใจมากที่สุดดีกว่า ความประหยัดมันจริงแค่ไหนคะ
เรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ จากข้อมูลคือค่าชาร์จไฟยังไงก็ถูกกว่าค่าน้ำมันแน่ๆ
อืมอืม
โดยเฉพาะถ้าชาร์จที่บ้านตอนกลางคืนช่วง off-peak ครับ
ค่ะ
หลัง4ทุ่มถึง9โมงเช้า
ที่ค่าไฟถูกลง
ใช่ครับ อย่างผู้ใช้ BYD Dolphin ท่านหนึ่งบอกว่าชาร์จเต็มถังช่วง off-peak เนี่ยจ่ายไม่ถึง 300 บาทด้วยซ้ำครับ
โอ้ได้ถึง 300
เทียบกับรถน้ำมันรุ่นใกล้ ๆ กัน อาจจะต้องมีเป็นพันบาท
ต่างกันเยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ค่าพลังงานอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่าค่าดูแลรักษาก็ถูกกว่าด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่าง เพราะชิ้นส่วนมันน้อยลงไงครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องให้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ การเช็คระยะส่วนใหญ่ก็จะเน้นดูพวกระบบเบรก ไส้กรองอากาศ หรือเช็คระบบไฟฟ้าทั่วไป ไม่ซับซ้อนเท่ารถสันดาป
อืมหืม
แถมตอนนี้ภาษีประจำปีก็ได้ลด 80%นะครับ ยาวไปถึงปลายปี 2025 เลย
โอ้โห ลดเยอะมาก ฟังดูดีไปหมดเลย แต่ก็น่าจะมีข้อสังเกตหรือปัญหาอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ก็มีครับปัญหาคลาสสิกที่ยังเจอกันอยู่อย่าง ไปสถานีชาร์จ แล้วเจอคนจอดแช่
อ๋อ เจอบ่อยเลยอันนี้
ครับ หรือบางทีหัวชาร์จเสียก็มี อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันอยู่
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีค่าใช้จ่ายแฝงอื่น ๆ ที่ต้องดูด้วย อย่างค่าเบี้ยประกันภัย
อ่า ใช่ใช่ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ มักจะสูงกว่ารถน้ำมันในระดับเดียวกัน ประมาณสัก 20-30%ได้ มีตัวอย่าง ORA Good Cat ปีที่ 3 ทำประกันชั้น 1 ก็ราวๆ 19,000 บาท
อือหือ ก็ถือว่าสูงกว่าเหมือนกันนะ แล้วเรื่องการติดตั้งที่ชาร์จที่บ้านล่ะคะ อันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเยอะไหม
อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ ถ้าซื้อรถแล้วเขาไม่ได้แถม wall charger มาให้ ก็ต้องมีค่าเครื่องก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่าเดินสายไฟใหม่เฉพาะสำหรับ EV อันนี้อาจจะราวๆ11,000 15,000
ค่ะ หมื่นกว่าบาท
ครับ แล้วก็มีค่าติดตั้งอีกนิดหน่อยประมาณ1,000ถึง5,000 บาทแล้วแต่เจ้า แล้วแต่ความยากง่าย
อ๋อ ค่ะ
บางคนนี่ไปไกลกว่านั้นอีก ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาเลย จะได้ชาร์จไฟฟรีตอนกลางวัน
โห อันนี้น่าจะลงทุนเยอะนะคะ
ใช่ครับ อย่างผู้ใช้ท่านหนึ่งที่เล่ามา ลงทุนไป 300,000 กว่าเลยนะ
300,000
แต่เขาก็บอกว่าคุ้มทุนแล้วนะครับสำหรับเขา แล้วก็มีความกังวลใหญ่ ๆ อีกเรื่องคือ ราคาแบตเตอรี่หลังหมดประกัน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้คนกลัวกันเยอะ
ครับ ถึงแม้จะรับประกันนานนะ ส่วนใหญ่ก็ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร
ค่ะ
แต่ถ้ามันเสียหลังหมดประกัน หรือเกิดอุบัติเหตุต้องเปลี่ยนนอกประกันเนี่ย ราคามันสูงมาก อาจจะถึงครึ่งหนึ่งของราคารถเลยอะ
โห ครึ่งคันเลย
ครับ แม้ว่าเดี๋ยวนี้บางค่ายจะเริ่มมีทางเลือกให้เปลี่ยนเฉพาะโมดูลที่เสียได้ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูกแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ดี
ค่ะ ก็ยังแพงอยู่ดี แล้วถ้ามองในมุมการขับขี่ล่ะคะ feeling เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าอัตราเร่งดีมาก
ใช่ครับ อันเนี้ยเป็นจุดเด่นที่คนใช้ EV ชอบกันมาก คืออัตราเร่งมันทันใจ บอกว่ามันช่วยให้แซงพวกรถช้าที่ชอบแช่ขวาบนถนนเมืองไทยได้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้ รถ EV รุ่นใหม่ๆฟีเจอร์มักจะให้มาเต็มที่นะครับ ทั้งระบบช่วยขับขี่ กล้องรอบคัน
ค่ะ
หรือฟังก์ชัน V2L ที่แบบว่าแปลงรถเป็นปลั๊กไฟเคลื่อนที่ได้เลย
เอาไว้จ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกได้
ใช่ครับ แล้วก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ OTA ได้ด้วย ไม่ต้องเข้าศูนย์
VTL นี่น่าสนใจนะคะ เหมือนมี power bank ยักษ์ติดตัวเลย แต่ในอีกมุม คนที่ชอบ feeling การขับขี่แบบเดิมๆ อาจจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่าคะ เสียงเครื่องยนต์ การเปลี่ยนเกียร์อะไรแบบเนี้ย
มีประเด็นนั้นเหมือนกันครับ คือสำหรับคนที่รักเสียงเครื่องยนต์ การลากรอบ หรือจังหวะเปลี่ยนเกียร์แบบ manual เนี่ย รถ EV มันอาจจะขาดเสน่ห์ตรงนั้นไป
อืม ค่ะ
มีผู้ใช้คนหนึ่งเคยลองเอาเทสลาไปขับในสนามแข่ง เขาบอกว่ามันเร็วมาก ๆ เลยนะ เร็วจริง ๆ แต่ลึกๆ ก็ยังคิดถึง feeling ของรถน้ำมันมากกว่า
อ๋อ เข้าใจ feel เลยค่ะ
ส่วนการจะเลือกระหว่าง EV Hybrid หรือรถน้ำมันล้วนๆ เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์การใช้งานของแต่ละคนจริง ๆ ครับ
โจทย์ใครโจทย์มัน
ใช่ครับ ผู้ใช้ท่านหนึ่งให้ความเห็นว่าไฮบริดอาจจะซับซ้อนไปหน่อย เพราะต้องดูแล 2 ระบบเลย ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมัน
ค่ะ
แล้วไอ้จุดเชื่อมต่อระหว่าง 2 ระบบเนี่ยแหละ ที่เขามองว่ามักจะเป็นปัญหาในระยะยาว เขาเลยชอบรถที่เป็นระบบเดียวไปเลยมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น EV หรือน้ำมันล้วนๆ
อ๋อค่ะ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องผลกระทบต่อตลาดรถยนต์โดยรวม มีคนกังวลว่า EV ทำให้ราคารถมือสองตกจริงไหมคะเรื่องนี้
แหล่งข้อมูลหนึ่งเขาแย้งมานะครับว่าปัจจัยหลักที่กระทบตลาดรถมือสองตอนนี้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความเข้มงวดของ Finance ในการปล่อยสินเชื่อมากกว่าเรื่อง EV โดยตรง
อ๋อ คือ Finance เข้มขึ้น
ครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการแข่งขันด้านราคาจากรถ EV จีนที่เข้ามาเยอะๆเนี่ยมันกำลังกดดันให้ค่ายรถยนต์เดิมๆต้องปรับตัว
ค่ะ ทั้งราคาทั้งออปชั่น
ใช่ครับ ต้องปรับทั้งเรื่องราคาแล้วก็ออปชันที่ให้มา แต่ก็มีอีกมุมที่ต้องพิจารณาคือเรื่องคุณภาพศูนย์บริการ และก็บริการหลังการขายของแบรนด์ใหม่ๆ พวกนี้ด้วย
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์ที่เขาเข้ามาทำตลาดเองอย่างเทสลาซึ่งตอนนี้ก็ดูจะมีระบบจัดการที่ค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางกว่าในบางมุมนะครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้ว แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่ทั้งเรื่องสถานีชาร์จที่อาจจะยังไม่ครอบคลุม หรือมีปัญหาค่าใช้จ่ายแฝงที่ต้องคิดถึง แล้วก็ความกังวลเรื่องแบตเตอรี่ในระยะยาว
ครับ รวมทั้งทัศนคติของผู้คนที่ดูจะแตกต่างกันสุดขั้วด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำก็คือ ไม่มีรถประเภทไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนจริงๆ
ครับ
การเลือกรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็น EV Hybrid หรือรถน้ำมัน ควรเริ่มจากโจทย์ของตัวเองเป็นหลักก่อน ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงงบประมาณมีเท่าไหร่ ลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหน แล้วค่อยเลือกรถที่ตอบโจทย์นั้นได้ดีที่สุดครับ
ครับ เลือกที่เหมาะกับเราที่สุด
ครับ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีกับค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้ามันกำลังกลายเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะไปแล้วหรือเปล่า มันกำลังทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ หรือเป็นเส้นแบ่งทางความคิดอะไรบางอย่างในสังคมไทยไปแล้วหรือยัง อันนี้น่าสนใจค่ะ